สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวพัสดุนะ ที่ลืมที่แกะแล้วอะหลายวันแล้วด้วย เรามาดูกันเลยดีกว่าของน้องนี่นะคะ ลักษณะแซ่จังพี่แกะบางอย่างแล้วเนาะดูได้เลย นี่นะ โสมจัง นี่ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะสโลมาก ก็จะเป็นปากกาดึกกระดี นี่เป็นลูกบีบนะคะ นี่ก็เป็นยางลุมแบ นี่เป็นบัญยางค่ะ ตัว Chris S นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเม็ดบีบนะ เรามาดูโน้ตกันดีกว่า ทูพีทดีใจมากที่ได้เป็น FC เตงเตงน่ารักมาก ใจดีด้วย ของที่ให้ไม่รู้ว่าชอบไหม ลายมืออ่านไม่ออก จุ๊บเตงน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวถ้าว่างๆ ถ้าจดหมายนี้ให้ส่งกลับก็จะส่งกลับนะคะ นี่ว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้ว โอเคนะคะ งั้นน้องๆก็ส่งมาได้นะ งั้นวันนี้พี่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย